ที่บริเวณแก่งบางระจันหมู่ที่ 6 ตำบลหนองแม่นาอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นแหล่งที่พบแมงกระพรุนน้ำจืดแห่งเดียวในประเทศไทยรวมทั้งเป็นแหล่งศึกษาผีเสื้อที่มีอยู่อย่างหลากหลายซึ่งในปีนี้พบว่าทั้งแมงกระพรุนและผีเสื้อมีเป็นจำนวนมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปตรวจสอบพบว่าบริเวณจุดบริการนักท่องเที่ยวได้มีนักท่องเที่ยวมาลอยร่องเรือเพื่อไปชมแมงกระพรุนและผีเสื้ออยู่จำนวนหนึ่งจากนั้นจึงได้ล่องเรือไปตามลำน้ำเข็กที่มีความลึกประมาณ 3-8 เมตรที่สองฝั่งเต็มไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่สภาพป่ายังมีความอุดมสมบูรณ์ระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตรถึงแก่ง2ที่เป็นโขดหินประมาณ 5-10 ตารางเมตรเมื่อไปถึงนักท่องเที่ยวต่างก็ตื่นตาตื่นใจกับผีเสื้อหลากหลายสายพันธุ์นับพันตัวที่จับอยู่ตามโขดหินพร้อมกับบินกระจายอยู่ทั่วบริเวณนายสมพงษ์ตุ้มคำอดีตประธานกลุ่มวิสาหกิจท่องเที่ยวหนองแม่นาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าแก่งบางระจันเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำเข็กอยู่ในพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงและจุดดังกล่าวเป็นจุดที่พบผีเสื้อจำนวนมากมีหลากหลายสายพันธุ์เท่าที่สามารถรวบรวมได้ในพื้นที่ตลอดลำน้ำเข็กและอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงมีไม่ต่ำกว่า 300 ชนิดมีทั้งสายพันธุ์ที่หายากเช่นสายพันธุ์หางดาบปีกโค้งสายพันธุ์หางมังกรซึ่งในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนจะมีเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในปีนี้พบว่าจำนวนผีเสื้อมีเป็นจำนวนมากกว่าหลายปีที่ผ่านมาอดีตประธานกลุ่มวิสาหกิจท่องเที่ยวหนองแม่นาเปิดเผยต่อว่าที่ลำน้ำเข็กนี้ยังพบแมงกระพรุนน้ำจืดที่พบเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยในพื้นที่น้ำไหลมีขนาดประมาณเหรียญ5 บาทหรือเหรียญ10 บาทร่างกายมีสีขาวใสและขาวขุ่นมีลำตัวคล้ายร่มหรือกระดิ่งมีหนวดมีเยื่อบางๆตรงขอบร่มช่วยในการเคลื่อนไหวบริเวณกลางร่มเป็นทางเข้าออกของอาหารช่วงเวลาที่พบคือฤดูร้อนที่อากาศอบอุ่นและน้ำนิ่งซึ่งปรากฏว่าในช่วงนี้แมงกระพรุนน้ำจืดมีเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันจึงถือเป็นโอกาสที่ดีของนักท่องเที่ยวที่มาชมทั้งความสวยงามของผีเสื้อและสัตว์หาชมได้ยากชนิดหนึ่งของโลกนั่นก็คือแมงกระพรุนน้ำจืด
มัน